เมื่อหนุ่มสุดเนิร์ดต้องเข้าไปอยู่แกงสาวแซบแต่กลับเจอเรื่องไม่คาดฝันสวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง My Vampire Sister c h o o l s เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลยค่ะเปิดฉากจะเจอข่าวใหญ่พูดถึงผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกซึ่งเป็นนักศึกษาที่เพิ่งประกวดเดินแบบมาเธอรอดอย่างปาฏิหาริ์ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วมากจนข่าวตีแผ่ว่า เธออาจจะมีพลังวิเศษซึ่งเธอคือนางเอกมีนามว่าชีชี้เธออยู่ในอาการเศร้าและคิดถึงแฟนที่จากไปเขามมบแหวนงให้เธอก่อนเหตุหลายจะเกิดขึ้นซึ่งระหว่างเธอนั่งเศร้าจูจ่ๆคนสวมหน้ากากก็ให้เธอดื่มอะไรบางอย่างเวลาต่อมาจะเจอพระเอกชื่อชางกวนหนุ่มเนิร์ดที่อยากเป็นนายแบบซึ่งเขาก็เพิ่งสมัครเข้าชมรมแฟชั่นโชว์ ส่วนเพื่อนที่ชื่อลิวเขาเป็นฝาแฝดของแฟนนางเอกและมักจะคอยผลักดันให้พระเอกไปเป็นนายแบบซึ่งในระหว่างนั้นรถของชมรมแฟชั่นก็มารับพระเอกพอดีแต่พอได้ขึ้นรถพระเอกก็ต้องเหวอที่พบว่ามีแต่สาวๆซึ่งพวกเธอเป็นนางแบบที่เหมือนจะหิวผู้ชายมากพระเอกก็โดนรับน้องบอกให้เขาแนะนำตัวเขาก็เขินพวกเธอมากเพราะไม่เคยโดนสาวจูโจม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระเอกโชคดีหรือโชคร้ายพอเขาโดนสาวลุมผู้ยี่ผู้ยำซะอย่างนั้นจนไปถึงชมลมสภาพพระเอกก็ดูไม่จืดเหมือนเพิ่งจะผ่านศึกหนักมาแล้วเขาก็หาห้องซ้อมเดินแบบและเจอสาวๆยืนรอเพียบซึ่งมันก็เป็นแค่หุ่นที่พวกเธอเอาไว้ลองชุดแต่ในระหว่างนั้นก็มีหุ่นตัวหนึ่งจูจ่ๆมันก็เคลื่อนไหวได้จากนั้นพระเอกก็หาห้องซ้อม แต่เขาก็ต้องเหวอเพอเปิดไปเจอห้องแต่งตัวสาวๆกําลังเปลี่ยนชุดพระเอกขอโทษไปยกใหญ่สาวๆก็เหมือนจะแกล้งขูว่าอย่าทํำแบบนี้อีกไม่งั้นจะโดนลงโทษอย่างหนักซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เรียกประชุมและดูเหมือนว่าพระเอกจะแอบปิ๊งเธอตั้งแต่แรกพบเธอเป็นหัวหน้าทีมก่อนจะบอกทุกคนว่าพระเอกจะมาเป็นนายแบบแต่หลังจากนั้นดูเหมือนว่าพระเอกจะได้เป็นเบสสาวๆซะงั้น ต้องคอยรับใช้พวกเธอไม่ได้ฝึกเดินแบบเลยสักนิดจนกระทั่งในคืนนั้นพวกเธอซ้อมกันจนดึกซึ่งก็มีสาวคนหนึ่งจะไปหยิบของในล็อกเกอร์แต่ในระหว่างนั้นจูจ่ๆคนสวมหน้ากากก็เข้ามาเอาตัวเธอไปลุงขึ้นระหว่างพระเอกคุยกับริวเพื่อนเขาก็พูดถึงการหายตัวไปของสาวนางแบบเพื่อนบอกอีกว่าสาวสาวหวาดกลัวกันมากเขาเลยจะตั้งทีมเป็นบอดี้การ์ดให้นางแบบ ซึ่งทุกคนก็เอาด้วยยกเว้นแค่ริวที่บอกพวกเขาไร้สาระเวลาต่อมาแก๊งนางแบบก็มาพักผ่อนพากันเล่นน้ำริมชายหาดโดยมีแก๊งพระเอกมาเป็นบอดี้การ์ดให้ด้วยซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ถามถึงริวก่อนจะบอกพระเอกว่าริวเป็นแฝดแฟนเก่าเธอและเธออยากได้ริวมาเป็นนายแบบแทนแฟนเก่าเพราะพระเอกยังไม่เหมาะที่จะเป็นนายแบบให้ทีม ซึ่งเขาก็ถึงกับเซ็งและบอกจะคุยกับริวให้จากนั้นพระเอกก็ไปเกี้ยกล่อมริวซึ่งเขาไม่อยากทําบอกว่าเขาเดินแบบไม่เป็นแต่พระเอกก็ยังตือ้อจนลิวเริ่มใจอ่อนและจะยอมร่วมมือด้วยแต่หลังจากนั้นไม่นานระหว่างทุกคนกําลังซ้อมริวก็แชทมาว่าเขาอยากถอนตัวซะง,งั้นพระเอกก็ถึงกับเซ็งก่อนจะขอคุยกับริวซึ่งริวก็บอกว่า เขาเพิ่งจะรู้ว่านางเอกเป็นหัวหน้าทีมเขามีปัญหาบางอย่างทําให้ร่วมงานกับเธอไม่ได้แต่พระเอกก็ขอร้องบอกเขาอยากมีประโยชน์ให้กับทีมนางแบบบ้างจนริวเริ่มสงสารและจะยอมทําเพื่อเขาพอนางเอกรู้เธอก็ดูดีใจมากขอบคุณพระเอกไปยกใหญ่เพราะเธอยังเชื่อว่านอกจากริวแล้วคงไม่มีนายแบบคนไหนจะมาแทนแฟนเก่าเธอได้นางเอกบอกอีกว่า แฟนเธอเคยเป็นหัวหน้าพาทีมคว้าแชมป์มาเยอะมากเธอเลยอยากสานต่อด้วยการทำให้ทีมประสบความสำเร็จต่อไปจากนั้นระหว่างพระเอกจะกลับริวก็มายืนรอเขาแต่ในระหว่างนั้นจู่จูก็มีสาวกรีดร้องซึ่งริวก็ไปช่วยด้วยการวร์ปไปในพริบตาเขาเร็วจนเหมือนไม่ใช่คนซึ่งพระเอกก็ไม่ทันเห็นส่วนริวก็พบว่าเสียงกรีดร้องที่ได้ยินมันเป็นแค่การซ้อมของพวกแก๊งบอดี้การ์ด วันต่อมาระหว่างทุกคนซ้อมเดินแบบริวก็มาเข้าร่วมทีมสาวแสบก็ไม่รอช้าไม่รู้หิวมาจากไหนพากันช่วยโอกาสอ้างว่าต้องวัดสัสดส่วนจนนางเอกต้องรีบห้ามและบอกให้ริวไปฝึกเดินแบบแต่การเดินครั้งแรกริวก็แทบจะเหมือนหุ่นยนต์เขาเดินได้แข็งมากจนนางเอกต้องขอคุยและบอกจะติวส่วนตัวให้เขาพระเอกเห็นแบบนั้นเขาก็เหมือนจะอกหัก สาวๆเลยปลอบใจเรียกเขาไปช่วยเปลี่ยนชุดพระเอกก็ไม่รอช้าบริการพวกเธอเต็มที่เวลาต่อมาระหว่างเพื่อนพระเอกอ่านหนังสือในห้องสมุดจูจ่ๆคนสวมหน้ากากก็จะเข้ามาเอาตัวเขาแต่ในระหว่างนั้นแก๊งพระเอกก็มาช่วยก่อนมันจะวาร์หนีซึ่งมันก็คือนางเอกแล้วเธอก็หมดสติไปพระเอกก็ไม่ทันเห็นว่าเธอคือปีศาจนั่นก่อนจะพาเธอกับเพื่อนไปส่งที่โรงพยาบาล จากนั้นระหว่างทั้งคู่พักฟื้นเพื่อนอีกคนก็เริ่มสงสัยว่านางเอกอาจเป็นปีศาจและเธอน่าจะเป็นแวมไพร์เพราะตอนเธอจับตัวเพื่อนเขาเห็นว่าเธอจะดูดเลือดด้วยแต่พระเอกก็ยังไม่เชื่อและบอกว่าเพื่อนพูดเพ้อเจ้อจนกระทั่งในคืนนั้นนางเอกก็ฟื้นขึ้นมาซึ่งเธอก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนว่านั่นไม่ใช่เธอแถมเธอยังดูอ่อนแอจนกายร่างเป็นหญิงชราซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนก็ดันเห็นพอดี ก่อนจะช็อกหมดสติไปลุกขึ้นก่อนที่เพื่อนจะได้กลับบ้านเขาก็พยายามจะบอกความจริงกับทุกคนแต่นางเอกก็มาพอดีซึ่งเพื่อนก็กลัวเธอมากจนไม่กล้าพูดความจริงหลังทุกคนกลับไปพยาบาลก็บอกพระเอกว่านางเอกลืมชุดไว้ซึ่งมีแหวนของเธอด้วยพระเอกก็เริ่มสงสัยเพราะวันที่เพื่อนโดนจับตัวเขาเห็นคนสวมหน้ากากใส่แหวนแบบเดียวกับนางเอกจากนั้น พระเอกก็กลับห้องแต่ในระหว่างนั้นปีศาจนั่นก็ปรากฏตัวซึ่งมันมาทวงแหวนพระเอกก็ถึงกับช็อกแต่กลับกลายเป็นว่าเขาคิดมากจนเก็บมาฝันแล้วเขาก็เสิร์ชเน็ตเพื่อจะหาข้อมูลแวมไพร์ซึ่งเขาก็พบว่ามันมีเรื่องแหวนมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็มาหาเขาเพื่อจะขอรับของคืนพระเอกก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วก็คืนของก่อนจะวิ่งหนีเธอไป เขาไปที่ห้องซ้อมและคนข้าของในห้องเปลี่ยนชุดจนในที่สุดเขาก็เจอหน้ากากนั่นซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ตามมาด้วยพอเห็นเขารู้ความจริงเธอก็ยอมสารภาพว่าหลังเครื่องบินตกก็มีแวมไพร์มาช่วยเธอไว้เขาทำให้เธอเป็นแวมไพร์เพื่อให้เธอมีชีวิตรอดนางเอกบอกอีกว่าเธอไม่อยากทำร้ายคนแต่เธอควบคุมมันไม่ได้พเพราะแวมไพร์ต้องดื่มเลือดเพื่อจะเอาชีวิตรอด ถ้าเธอไม่ยอมดื่มร่างกายจะอ่อนแอจนกายร่างเป็นหญิงชราพระเอกรู้แบบนั้นด้วยความที่รักนางเอกมากเขาก็ยอมเสียสละเป็นอาหารให้เธอกินก่อนเขาจะสารภาพว่าหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบแต่ในระหว่างนั้นจูจูลิวก็วาร์ปมาและคว้าตัวนางเอกไปซึ่งริวก็คือแวมไพร์ที่เคยไปช่วยชีวิตเธอไว้เขาโกรธนางเอกมากที่เธอทำผิดสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคนอีก ก่อนลิวจะจัดการเธอแต่พระเอกก็เข้ามาห้ามแล้วเขาก็บอกลิวว่าเธอไม่ได้ทำร้ายเขาแต่เขาเสียสละให้เธอซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็บอกลิวว่าเธอไม่เหมือนเขาเธอดื่มเลือดสัตว์แบบเขาไม่ได้เพราะเธอจะอ่อนแอจนกลายร่างเป็นหญิงชรานางเอกบอกอีกว่าที่เธออยากมีชีวิตรอดก็เพราะอยากทำเพื่อแฟนเก่าซึ่งก็คือฝาแฝดของลิวเขามีความฝันว่าจะพาทีมคว้าแชมป์เดินแบบ เธอเลยตั้งใจว่าจะทําให้ฝันเขาเป็นจริงด้วยการคว้าแชมป์เดินแบบให้ได้ริวได้ฟังแบบนั้นเขาก็ยอมให้โอกาสก่อนจะปล่อยนางเอกไปเวลาต่อมาแก๊งนางแบบก็มีปาร์ตี้สนุกสนานบนชายหาดซึ่งพระเอกกับริวก็ไปร่วมปาร์ตี้ด้วยนั่นพอพวกเขาจะร่วมมือกับนางเอกเพื่อไปคว้าแชมป์เดินแบบให้ได้แต่นางเอกก็บอกว่าเธอคงจะให้ลิวเป็นนายแบบให้ทีมไม่ได้ เพราะเขายังไม่พร้อมและยังเดินแบบไม่ได้เลยส่วนพระเอกถึงเดินไม่ได้เขาก็ขอไปกับเธอเพราะเขาอยากตามไปดูแลจากนั้นวันออกเดินทางก็มาถึงซึ่งริวไม่ได้ไปด้วยก่อนเขาจะส่งพระเอกขึ้นรถไปกับแก๊งนางแบบแล้วพวกเขาก็เดินทางไปแข่งเดินแบบที่อิตาลีแต่พอทุกคนขึ้นเครื่องหนังก็เฉลยว่าริวก็คือแฟนเก่านางเอกและเป็นแหวไพายระดับหัวหน้า เหมือนทั้งคู่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะพานางแบบทุกคนไปเป็นแววไพร์ชุดต่อไปจบบรีบูนและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะวันนี้เราขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ